เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยว เร็ว เร็ว อุ้ย คาบหยังมาน่ะ หึ คาบหยังมาน่ะ หึ ใส่ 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 เอาหยังกิน ใส่ ใส่ ให้กินหยัง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านเด้อจ้า และกะพี่น้องทุกๆ ท่านทุกผู้ทุกคนที่รับชมช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าละจ้า มื้อนี้วันที่ 16 เด้อพี่น้อง เป็นมื้อโชคดีของไผหลายๆ คน สาวหม่องก็สิโชคดีคือกันจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็สิพามาเลาะเบิ่งป่าข้าวโพด เป็นป่าบ่ใหญ่ดอกจ้า ป่าน้อยๆ แต่ว่าปลูกเป็นหย่อม ปลูกไว้ถ้ากิน ช่วงข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้อง เฮาก็ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกข้างกระท่อมเถียงนาเนี่ยจ้า ปลูกแตง ปลูกบักถั่ว ปลูกหยังหลากหลาย เฮาก็มีไอ้โหระพาที่สาวหม่องถ่ายไปก่อน นี่ก็เป็นดอกแล้ว อันนี้ผักแพวเด้อจ้านี่ งามงามเด้อพี่น้อง งามคักอีหลีนี่จ้า ผักแพวนี่ งาม สวยงามอร่ามตา ฝนตกใส่พอดี สาวหม่องบ่ได้ซื้อเบียร์มาดอกพี่น้อง สาวหม่องไปซื้อลาบอยู่ร้านขายเนื้อขายก้อย บัดนี้มันเหลือกิ่งมัน สาวหม่องก็เลยเอามาปักไว้ เป็นอีหลีพี่น้อง งามพร้อม โหระพาคือกันจ้านี่ โหระพาสาวหม่อง มันเหลือจากถุงลาบเนาะ เพิ่นก็แถมมาให้เนาะ มีผักแพวแล้วก็โหระพา สาวหม่องก็ปักไว้ งามว่าซั่น เขียวตื้อเลย ถืกฝน บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นนั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิพาย่างไปเบิ่ง งามคักอีหลีจ้านี่ เสียบไว้กับขี้ดินซื่อๆ นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่หยังเลย หน้าฝนมันงามแบบนี้เองจ้า นี่ สวยงามมาก ปลูกโหระพาเอาไว้กิน ป่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพาเบิ่งข้าวโพด ข้าวโพดกำลังสิเป็นฝัก อีกจักหน่อยเฮาก็ได้กินแล้ว เพราะว่ากำลังงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกพี่น้อง ปลูกทิ้งไว้ เพราะว่าดินฝั่งสระเป็นดินใหม่ เพิ่นมีแร่ธาตุอยู่จ้า ก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้ ตุ้มแต่ดินให้เพิ่น ตุ้มดินใส่เหง้าเพิ่น เพราะว่าย้านลมมา ฝนตกย้านล้ม ก็เลยตุ้มขี้ดินขึ้น ข้าวโพดกำลังออกดอก งามเด้อพี่น้อง เป็นข้าวโพดหวาน ซุปเปอร์หวาน ว่าซั่น ไปซื้อมา ถุงน้อยๆ ตอนนั้นสาวหม่องก็ถ่ายทำอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนกำลังปลูกใหม่ อันนี้เป็นฝักแล้วพี่น้อง ผ่านไปได้ 1 เดือน เป็นเดือนแล้วเด้นี่ นี่กำลังเป็นหมอย บ้านสาวหม่องบ่แม่นคำหยาบเด้อจ้า เพราะว่าบ้านสาวหม่องเอิ้นแนวนี้อีหลีเด้อจ้า เอิ้นหมอยข้าวโพดเด้อจ้า เป็นภาษาอีสาน คนอีสานเขาเอิ้นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ใบเขียวงามดี แล้วก็ปลูกอยู่ริมฝั่งสระนี่ สำบาย เวลาฝนบ่ตกเฮาก็ตักน้ำหดได้ ฝักบ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้อง คันใหญ่แล้วเดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า อันนี้สิเป็นแตงกวา เบิ่งข้าวโพดแล้วก็สิมาเบิ่งแตงกวาเนาะพี่น้อง ว่าสวนผักหลากหลาย เพราะว่าปลูกหลายอย่าง เฮาปลูกไว้ถ้ากิน บ่ได้ซื้อเพิ่น แต่ว่าก็หน่วยใหญ่แล้วล่ะ เป็นลูกให้ได้เก็บกินแล้ว ปลูกกินก็ได้ ปลูกขายก็ดีพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกหลายแล้วก็เลยบ่อยากปลูกขาย ปลูกพอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะพี่น้อง ให้มันมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเฮาปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลูกไว้นำฮั้วนำสวนเฮา เฮาก็บ่อดตายเนาะพี่น้อง เฮาก็มีอยู่มีกินไปตลอด หน่วยก็บ่งามดอกพี่น้อง เพราะว่าแตงก็บ่ได้ใส่ยา ปลูกทิ้งธรรมชาติ ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว ใส่แต่ฝุ่นขี้วัว ข้างนาข้าวนี่ล่ะ พอได้เก็บกินอยู่ กำลังจ่อหน่วยน้อยๆก็มีพี่น้องนี่ จ่อหน่วยเล็กๆ นี่ ภาพบ่ชัดนี่ นี่จ้ะ จ่อหน่วยเล็กๆ พอได้กินอยู่จ้ะ นี่ ข้างล่าง ถ้าสาวหม่องใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็สิดกเติบอยู่ดอกพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลี ธรรมชาติจริงๆ สาวหม่องสิเก็บมาตำ ตำกินตอนเว็นนี่ กำลังงาม กินตำแตงตอนกลางวัน อันนี้ก็ป่าข้าวพี่น้องนี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ก็มีหญ้าแหน่อยู่ดอกจ้า หญ้าไข่เขียด แต่ว่าก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้อง มันก็มีแต่ต้นข้าวละจ้านี่ เพราะว่าน้ำมันหลาย ปีนี้ฝนดี บ่ได้ปิดหัวคะนาจักเทื่อ เปิดน้ำไว้ตลอดเลยพี่น้อง เปิดไว้ให้น้ำไหลล่วงตลอดเลย เพราะว่ามีน้ำไหลตลอดจ้า พุ้น นาข้าวกำลังใส่อันนั้นพี่น้อง กำลังอันใส่น้ำหมัก โซนนี้ก็สิเป็นไม้ไผ่ที่สาวหม่องอัปเดตตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่ง เฮาก็มาเบิ่งขิงก่อนพี่น้อง นี่ขิงงามงาม ขิงพื้นบ้านแต่เก่าแต่แก่นะพี่น้อง ขิงแบบเฮาใส่ตำบักหุ่งนะจ้า ใบมันแล้วก็หัวมันก็ได้ ก็บ่แม่นขิงใหญ่เด้อจ้า เป็นขิงขนาดกลาง มันมีขิงหัวน้อย ขิงหัวขนาดกลาง แล้วก็ขิงใหญ่ที่เพิ่นขายอยู่ในตลาดเนาะ อันนี้เป็นขิงหัวขนาดกลาง แต่ว่าก็งามคักพุ้นน่ะ ต้นสูงจนเทินแล้วพี่น้อง นี่มันเป็นขิงหัวแบบนี้พี่น้อง แล้วสาวหม่องสิให้เบิ่ง ก็แบบเดียวกันกับขิงหัวใหญ่ละจ้า แต่มันก็บ่หัวใหญ่เท่าขิงหัวใหญ่ แบบเคิ่งๆ กลางๆ เกือบจะใหญ่ท่อ แต่ก็บ่ใหญ่ท่อนะพี่น้อง เป็นขิงพื้นบ้านแต่เก่าแต่แก่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาปลูกมาเนาะ เฮาก็อนุรักษ์พันธุ์ไว้ ใบมันจั่งซี้ เฮาก็เก็บไปใส่ตำบักหุ่ง คนอีสานแต่เก่าเนาะ เก็บนี่ ใบที่บ่เหลืองนะพี่น้อง นี่ใบเขียวๆ เวลาเฮาตำบักหุ่งตำส้มจั่งซี้ เฮาก็เด็ดใบไปใส่ตำบักหุ่ง หรือว่าไปแจ่วลาบแจ่วป่นแจ่วหยังก็ได้เบิดจ้า หอม เป็นยา เป็นยาเย็นพี่น้อง เป็นสมุนไพรไทยแต่เก่าแต่แก่ พื้นบ้าน สมุนไพรโบราณ นี่ละ ขิงแต่เก่า นี่พี่น้อง ปลูกไว้ยุ่มหนึ่ง เป็นดีดีพุ้นนะพี่น้อง โจโกอยู่จ้า นี่ก็มันม่วง มันม่วงปลูกไว้ถ้าเอาแนวพี่น้อง เอาอันนั้นมันมานั่น อู้ งามบ่จ้า ใบงามงามเด้เนาะ ใบงามอีหลีเด้มันม่วงนี่ ใบเป็นม่วงๆ สีม่วงตื้อเลยพี่น้อง ม่วงๆ แหล่ๆ ปลูกไว้ทั่วสวน เดี๋ยวมันท้าวเครือนี่ เฮาก็เอาเครือมันไปฝังไว้ ยามหน้าแล้ง เฮาก็ปลูกไว้ถ้ากินหัวมัน เป็นมันสีม่วง สีแหล่นะพี่น้อง นี่กอไผ่บ่ทันได้ออกหน่อดอกจ้า อันนี้ปลูกใหม่ แต่ว่าอันปลูกก่อนๆ นั่นก็ออกหน่อเบิดแล้ว อันนี้ก็ปลูกใหม่จ้ะ สาวหม่องก้นอันไม้ไผ่ป่ามาปลูกพี่น้อง ไม้ไผ่ป่า ไม้ไผ่นกเขาที่อยู่ในป่านะพี่น้อง สาวหม่องมักหน่อมัน มันแซ่บ มันหวาน ก็เลยซื้อมาปลูก นี่ ใบหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้นกเขาเนาะ บ้านสาวหม่องเอิ้น บ่มีหนามดอกจ้า เป็นต้นสะอาดสะอาด บ่มีหนาม ลำต้นมัน ก้างมัน เฮาสามารถเอามาปักข้างถั่วนั่นเด้ สาวหม่องเอามาปักข้างบักแตงเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ข้างแตงเห็นบ่ ข้าวโพดสาวหม่องก็ปลูกข้างกระท่อมนาไว้ ข้างเถียงนาไว้ อันนั้นก็ป่าข้าวโพดก็พอได้กินอยู่ อันนั้นก็ต้นขิงปลูกหยังหลากหลายแล้วพี่น้องเห็นบ่ เป็นบรรยากาศดีดีนะพี่น้องเอ้ย หาไสได้ชีวิตบ้านๆ ฝั่งพุ้นก็สิเป็นข้าวโพดคือกันจ้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง เป็นบักบวบก็สิตกละโลกแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งพุ้นน่ะ ไอ้ฝนตกดูหลาย แล้วก็ข้างบักถั่ว กล้วยบ่ทันได้ใหญ่ เพราะว่าขุดสระใหม่ บัดนี้กำลังปลูก มันก็เริ่มสิใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็เต็มสางบ่เซาเนี่ยจ้ะ นี่ อันนี้ละจ้า ไม้ไผ่ที่สาวหม่องปลูกก่อนหมู่ตั้งแต่เริ่มแรกขุดสระเลย ก็สิเป็นต้นเป็นลำขึ้นไปสูงแล้วพุ้นนะจ้ะ พุ้นนะ ฝั่งพุ้นก็แม่น เป็นลำขึ้นไปสูงแล้ว เดี๋ยวปีหน้าปีฮื้อสัก 2-3 ปีก็ได้กินหน่อเพิ่นดอกจ้า เพราะว่าปล่อยให้เพิ่นเป็นหน่อขึ้นมาก่อนสูงๆ อันนี้ก็เป็นอ้อยแหล่เด้อพี่น้อง อ้อยกรอบ อ้อยกรอบชนิดสีแหล่สีแดงนะ บ้านสาวหม่องเอิ้นอ้อยแดงใหญ่ มันลำใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง มันอันนั้นอยู่ แต่ว่าสีงามคักอีหลีเด้อจ้ะ สีแหล่งาม สีแหล่ๆ แดงๆ นะพี่น้อง กรอบ กรอบดีจ้า นี่ แหล่จนดำพี่น้องเอ้ย อ้อยยาเด้อนะจ้า เพิ่นว่าเป็นยาเนาะ แต่ว่าเอามาผ่ากินมันหวานกรอบดี มันเป็นอ้อยแต่เก่าพื้นเมือง ก้านมันก็ยังสีแดงๆ นะพี่น้อง อ้อยแดง อ้อยแดงยา เป็นอ้อยแดงชนิดกรอบเด้อพี่น้อง กำลังเอาแนวมาปลูกอยู่ เพราะว่าอยู่บ้านเก่าบัดนี้ อันย้านมันดับแนวเนาะ เฮาก็เลยเอามาปลูกไว้อยู่ฝั่งสระไว้ถ้ากิน มีสองเหง้าจ้า มีเหง้านี้กับเหง้านั้น เพราะว่าสาวหม่องสิปลูกไว้ปากสางพอดี อันนี้เป็นปากสางแล้วพี่น้อง อันนั้นก็ใส่รอบนะ ใส่รอบใส่ไซไว้ ย้านปลาออก นี่ รอบเข้าสาง เข้าสระ เพราะว่าเลี้ยงปลาเนาะจ้า ปลานิล นี่ บรรยากาศฝั่งสระฝั่งสางกะขุดน้ำ เอ้ย ขุดสางน้ำกะเต็มพี่น้อง <laughs> ขุดน้ำว่าซั่น สาวหม่องเว้าลิ้นพันกัน หลงไปทั่วเว้ากลับกันพี่น้อง ป้าเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งบักถั่วเด้อจ้า เดี๋ยวขอตัดไปตรงนี้เลยเด้อพี่น้อง ตัดคลิปไปหม่องนี้เลย ไปพ้อกันอยู่หม่องข้างบักถั่วเด้อจ้า เฮาก็มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย มื้อเช้านี้สาวหม่องว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นละ เก็บไปหน่วยงามงาม ดกดก หน่วยดกหน่วยงามคัก ฝนตกใส่บ่ได้ฉีดยา บ่มีแมงเลยพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่า หน่วยตรงดีอยู่จ้ะ นี่หน่วยยาว นี่หน่วยยาวยาวเด้ พุ้นน่ะ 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 หน่วยยาวดีอยู่จ้ะ นี่หน่วยยาวดีอยู่ นี่ปลูกข้างไว้เถียงนานี่มีความสุขดีพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ท้องฟ้าอึมครึม บรรยากาศเถียงนา ใต้ฮ่มบักขาม เป็นฟ้าครึ้มพี่น้อง บรรยากาศดีดี บรรยากาศฝนเป็นละอองน้อยๆ ฝนเป็นลงละอองเม็ด แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืน ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้อง ปลูกบักถั่วไว้ถ้ากิน ยามเฮาหิวเฮาก็เอาไปตำส้มกิน มีข้าวปุ้นเนาะจ้า ขนมเส้น เฮาก็ตำกินกับบักถั่วนี่ก็แซ่บสุดๆเลย สำหรับท่านใดที่มักกินตำถั่วกับขนมเส้นเนาะพี่น้อง ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง แต่สาวหม่องมักกินตำแตง ที่สาวหม่องพาไปเบิ่งแตงกะตำแตงกินกับข้าวเหนียวนี่พี่น้อง แซ่บ ตำกินอยู่กระท่อมท่งยามเที่ยง ปลูกบ่หลายหลุมนะจ้ะ นะ เอ้า เฮ็ดหยังเดียว คาบหยัง ฮะ นั่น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  ได้หยังมาน่ะ อุ๊ย เฮ็ดหยังน่ะ อุ๊ย โอ้ย หมาน้อยสาวหม่องเอามาเลี้ยง มันได้หยังมาพี่น้อง มันไปคาบอิหยังมาล่ะ เศษขยะ เศษกระดาษพุ้นน่ะ สลัดโสตายอยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแตงกิ่งพี่น้อง แตงกิ่งหรือว่าแตงไทยเนาะ บ้านสาวหม่องเอิ้นแตงกิ่งเด้อ กำลังเริ่มสิเป็นหน่วย อันนี้เป็นหน่วยแรกเลย เป็นหน่วยแรกก่อนหมู่ นี่ละพืชผลทางการเกษตรที่ชาวไร่ชาวนาอย่างเฮาปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ไปทางพุ้นปลูกบ่หลายหลุมแล้วจ้ะ ห้าหกหลุม ห้าหกเจ็ดหลุม ให้มันท้าวไปกับป่าหญ้าเลยพี่น้องนี่ กำลังจ่อหน่วยหน่อย นี่ นี่กำลังเป็นหน่วย นี่ มีแตงโมนำพี่น้อง แตงโมปลูกไว้กะฝนตกดีหลาย เพิ่นก็ตกละโลก แต่ว่ากะเหลือสองสามหลุมพอเป็นหน่วยให้ได้กินอยู่จ้า นี่ ปลูกพืชผักที่หลากหลายไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน อันนี้ก็ข้าวโพดพี่น้อง เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว หว่างหั้นเป็นข้าวโพดซุปเปอร์หวานเด้อจ้านี่ สาวหม่องก็ปลูกแถวเรียงกันมานี่ อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวก็เขียวงามอยู่จ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก ดินใหม่ มันก็เลยงามเป็นธรรมดา ใส่ฝุ่นพุ้นนะพี่น้อง กองฝุ่นดำๆ ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวจ้า ก็ปลูกไว้หลากหลาย พุ้น กระท่อมทุ่งนา กะเป็นธรรมชาติไปอีกแบบจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมักชีวิตแบบวิถีบ้านนา กะอย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็คนบ้านๆ นี่ละจ้า กะบ่ได้ถ่ายคลิปอิหยังแบบเลิศประเสริฐศรีอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ถ่ายแบบบ้านๆ นี่เด้อ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องคนบ้านๆ คนนี้นำแน่เด้อพี่น้อง สาวหม่องกะถ่ายคลิปวิถีชีวิตให้พี่น้องได้รับชมกัน ชีวิตบ้านนา ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปสาวหม่องได้เด้อจ้า สาวหม่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านเด้อจ้า ที่คิดฮอดบ้าน กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า กะฝากติดตามให้นำแน่เด้อ คลิปนี้สาวหม่องก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้พี่น้องได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า